ฮิฮิ ม้าม้าสามตัวสวยมากทุกคนดูวิวข้างหลังสิเหมือนกับภาพวาดไหม ม้าตัวจริงๆนะฮะสามตัว ที่เป็นบึงสวยมากและมีต้นงิ้วนะครับเรากินตั้งประเสริฐโอชามาเดินมาชมวิวได้ใกล้มากกินมีข้าวหมูแดงข้าวขาหมูเลิศอร่อยมากข้าวมันไก่ก็มีทุกคนจ๋าเป็นแนวอาหารจานเดียวดูสิวิวสวยแล้วก็ดอกงิ้วเม็ดงิ้วเห็นไหมลอยเป็นขุยเหมือนเม็ดนุ่นค่ะนี่คือต้นงิ้วที่มีหนามใช่ไหม อ่ะหลายคนชอบปีนทุกคนนี่จ้ะ ภูเขาหินปูนสวยมากในตัวเมืองลพบุรีกลางเมืองแบบนี้นั่งรถสิบบาทมานอนที่หมอนอิงมอร์นิ่งโฮมอากาศดีวิวทิวทัศน์นี่ค่ะหมอนอิงแล้วก็ตรงนั้นปากทางเลยทางเข้าหมอนอิงติดกันเลยก็จะเป็นตั้งประเสริฐโอชานี่ค่ะต้นงิ้ว แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อี พี นี้ก็ให้ดูอีกดูแล้วดูอีกนี่ที่เอาไปแกงใส่น้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวอาหารนี่อย่างนี้เลยเกสรของดอกดอกงิ้วนะฮะ ที่เป็นขนมจีนชื่อดังอยู่ทุกวันนี้ของอาหารเหนือใช่ไหมขนมจีนน้ำยาอร่อยภาคใต้ก็อร่อยขนมจีนน้ำยาสไตล์เข้มข้นถ้าภาคเหนือก็ต้องน้ำเงี้ยวหรือดอกงิ้วนี่แหละดูสินี้เมล็ดมันเหมือนต้นนุ่นจะลอยอยู่เต็มเลยเห็นไหมขาวๆว่าไงม้าลูก สุดยอดเมมเต็มแล้วเต็มอีกลบแล้วลบอีกถ่ายกันแบบบางทีตัดไปว่าไงลูก แก้วหน้าม้า นี่นี่บึงบัวเห็นไหมนี่เหมือนนุ่นไหม เพราะว่าต้นงิ้วจะมีต้นตระกูลเดียวกับต้นนุ่นนั่นแหละนี่ค่ะ สิบกว่าต้นนะอยู่แถวๆนี้ไปถึงตรงนู้นได้เลยมีวัดสองวัดอยู่บนเขาแล้วก็วัดท่าศาลาก็อยู่ตรงนี้ด้วยไม่ไกลจาก Morning Home ทุกคนวัดถ้ำเขาเอ่อวัดเขาแก้วก็ไม่ไกลย้ำอีกทีหนึ่งจะไป ห้วยกระแทกอ่างเก็บน้ำนะฮะตามโครงการแก้มลิงก็อยู่ไม่ไกลสองกิโลกว่าๆทุกคนจ๋าแต่ตรงนี้นะฮะเดินมาเห็นไหมนี่ ตั้งประเสริฐโอชาอร่อยมากทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะหาว่าอวยนี่ค่ะจะเป็นดอกงิ้วร่วงเต็มเลยเห็นไหม ดอกงิ้วร่วงเต็มเลยนี่นี่มันจะมีขุยๆเห็นไหม อ่ามีขุยออกมาแล้วก็มีเกสร นะฮะก็จะไปหมาไปแล้วนะ เดี๋ยวเมมเต็มอีก ดูสิเหมือนกับภาพวาดเลยอะทุกคนจริงๆนะมาดูด้วยสายตายิ่งเลิศมากเดี๋ยวมีโอกาสมาหาอีกแน่นอนจ้านะครับลพบุรีเมืองน่ารักนะครับนึกถึงอย่างที่บอกว่ามีของดีๆเยอะนอกจากดินสอพองมีกระท้อนปุยฝ้ายจะมีงานเขาจัดงานนั่นก็ต้นงิ้วนะจัดงานประจำปีฤดูหนงฤดูหนาวฤดูร้อนงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มีโชว์แสงสีอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อคืนน้ำตาซึมไหลจริงๆทุกคนประทับใจ แบบยิ่งดูแล้วแบบเขาทำถึงอะก็ทำถึงตอนแรกเรานึกว่างานแสงสีก็เหมือนกับชนช้างอยุธยาที่มีทุกปีคงซ้ำๆกันอะนะแต่ปรากฏดูในทีวีทุกคนรู้สึกว่าโคตรประทับใจในพระปรีชาสามารถของนี่เห็นไหมนี่ ดอกงิ้วเป็นเม็ดงิ้วจ้ะ แต่เกสรดอกงิ้วไปใส่แกงขนมเขาเรียกอะไรน้ำยาขนมจีนดอกงิ้วน้ำเงี้ยวอะนะครับก็อามาจากที่เดียวกันแต่นี่เม็ดมันนะ สวยเนาะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตในโลกมนุษย์ทุกคนและนั่นคือแมคโครเห็นป้ายไหมสามารถเดินตัดตรงแมคโครมานี้ได้ไหมอะแทนที่จะมาทางตั้งประเสริฐโอชาเราก็เดินตรงหลังแมคโครมาเจอม้ามาเห็นภูเขาสวยทุกคนจริงๆอันนี้เป็น unseen นะ คนจะรู้จักแต่พระปรางสามยอดศาลพระกาฬน้ำตกวังก้านเหลืองป่าสักชนลสิทธิ์เกริกกล้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์บางคนลงรถไฟก็ถ่ายรูปตรงเจดีย์กลีบมะเฟืองเป็นวังเก่าตรงนั้นเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุทุกคนจะเป็นวัดที่เก่าแก่เป็นโบราณสถานนะครับเป็นเมืองเรียกว่าจะต้องเป็นมรดกโลกได้สักวันหนึ่งตอนนี้มรดกโลกแห่งใหม่เขาบอกว่าปีปีไหนนี่แหละเร็วๆนี้จะเป็นเมืองสงขลาทะเลสาบสงขลาทุกคนจริงๆลพบุรีนี่ก็สมควรแล้วเพราะว่าสมเด็จพระนารายณ์นี่โอ้โห ท่านสร้างคุณประโยชน์แล้วก็เป็นเมืองอย่างที่ย้ำนะคลิปที่แล้วเราพูดถึงเป็นเมืองเรเนซองส์เป็นยุคศิลปะวิทยาการก้าวหน้ามีน้ำพุงน้ำพุในวังมีการสร้างหอดูดาวนะครับมีการ ตำราเล่มแรกจินดามณีแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเราคุยไปแล้วจะไม่เรื่องแผ่นดินไหวอะเออมีห้าครั้งนะฮะในยุคอยุธยาก็เคยไหวมาแล้วห้าครั้งในสมัยสมเด็จพระนเรศวรตอนปีที่ท่านขึ้นครองราชย์ครั้งแรกนั่นคือครั้งที่ห้าแต่สี่ครั้งก่อนหน้านั้นก็จะเกิดในสมัยพระรามาธิบดีที่สองกษัตริย์องค์ที่สิบของกรุงศรีราชวงศ์สุวรรณภูมิสุพรรณภูมิยุคที่สองแล้วก็มาจนถึงพระเจ้าพระพุทธพระพระยอดฟ้าเป็นลูกของพระนางเจ้าพระชัยราชานะฮะแล้วก็พระนางเจ้า ศรีสุดาจันทร์พูดผิดพูดถูกพูดเร็วตรงนั้นอาจจะเป็นครั้งที่สองนะครับเป็นกษัตริย์องค์ที่สิบสามของกรุงศรีก็คือครั้งที่เก้าองค์ที่สิบเกิดครั้งแรกแผ่นดินไหว ก็คือสมัยพระรามาธิบดีที่สองเนาะ พอครั้งที่สองก็เป็นกษัตริย์องค์ที่สิบสามก็คือพระยอดพระยอดฟ้า แล้วก็พอครั้งที่ เสียกรุงครั้งที่หนึ่งก่อนแล้วถึงเข้าสู่สมเด็จพระธรรมราชาธิราชเป็นสมเด็จพ่อของ สมเด็จพระนเรศวรก็เกิดแผ่นดินไหวสองครั้งทุกคนสองครั้งแต่ตอนนั้นพระนเรศวรก็ยังทรงพระเยาว์อยู่นะไม่ได้ไม่เออยังไม่ขึ้นครองราชย์แต่พอขึ้นครองราชย์ใน รัชสมัยของราชวงศ์สุโขทัยใช่ไหม อ่าราชวงศ์สุโขทัยนี่จะเป็นราชวงศ์กษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์สุโขทัยก็คือเอ่อ สมเด็จพ่อ พระมหาธรรมราชาธิราชนั่นแหละนะครับแล้วก็เกิดสองครั้งฟังทันไหมแล้วก็พระนเรศวรเกิดครั้งที่ห้า ในยุคปีที่ท่าน ปีสองหนึ่งสาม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 อะฮะทุกคน ลองไปเช็คดูนะฮะบางทีพูดไวไปตัวเลขนะฮะแต่แต่แต่จำได้แม่นว่ามีห้าครั้ง นะครับครั้งสุดท้ายก็คือปีที่ในในหลวงพระมหากษัตริย์สมเด็จพระนเรศวรขึ้นครองราชย์ปีแรกเลยทุกคน เป็นครั้งที่ห้าแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกในจนถึงเสียกรุงครั้งที่สองนะฮะเพราะว่าหลังจากราชวงศ์สุโขทัยก็จะมีราชวงศ์ปราสาททองแล้วก็ราชวงศ์บ้านภูหลวงก่อนที่จะมาเสียกรุงครั้งที่สองนะครับ นี่ฮะ บ้านหมอนอิง เราอยู่หลังห้องเราสามารถจะเห็นภูเขาสวยแล้วก็ออกมาก็กินอาหารอร่อยอร่อยข้าวขาหมู กะเพราแล้วก็อะไรนะอาหารตามสั่งเหรอน้ำ เย็นๆนะฮะเป็นชากาแฟก็มีนะครับ ข้าวเอ่อข้าวมันไก่ก็ข้าวหมูแดงก็กุนเชียงอร่อยมากหมูแดงก็นุ่มทุกคน นี่งานดอกอะไรเห็นไหมทุกคน จะเป็นเม็ดแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ตอนเป็นดอกจะขาวๆเขียวๆ เนี่ยเต็มไปหมดเลยตรงไปถึงตรงนู้นเลยนู่น เนาะอันนี้ดอกข่อยไปรีบเช็คเอาท์ทุกคนจะต้องเข้าเมืองไปดูลิง จะให้ชาวโลกเห็นว่าเขาอพยพลิงไปเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเออไม่มีลิงมากจนเกินไปใช่ไหม เมื่อก่อนนี่ลิงเยอะ วันที่เรามาเนี่ยเราจะเห็นลิงแค่ตัวเดียวนี่อัศจรรย์มากก็เลยยิ่งอยากรู้อยากเห็นว่าวันนี้พศนี้ลิงหายไปไหนหมดนะฮะนี่อาจจะหลบร้อนอยู่ นะมาหมอนอิง Morning Home ย้ำอีกทีหนึ่งสิบบาทค่ะทุกคนนั่งรถสองแถวมาเพราะบางคนรู้จะไปเริ่มที่ไหนใช่ไหม โอ้จะไปเริ่มที่ไหนดี มายังไงนอนที่ไหน กินที่ไหนเรามาครั้งนี้ก็ได้ทำงานออนไลน์ไลฟ์สดทำหลักสูตรเบาๆฮะคุ้มค่ามากแล้วมาเกิดแผ่นดินไหววันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาก็นอนอยู่ที่หมอนอิงบนเตียงเลยทุกคนกำลังนั่ง ว่าจะไลฟ์สดตอนช่วงบ่ายๆนะฮะ ปรากฏว่าเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นนะครับทุกคนและเป็นความทรงจำที่ไม่ลืมเลยนะครับว่าเมืองแผ่นดินทองสมเด็จ พระนารายณ์มหาราชจริงๆก็เคย ไหวๆมาอย่างกำแพงเพชรเนี่ยตอนสมัยกรุงศรีอะนะครับก็หนึ่งในห้าครั้งก็กำแพงเพชรก็ นะฮะสมัยที่สมเด็จพระนเรศวรก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ก็ไปออกช่วยศึกกรุงหงสาไง ก็ไปพักทับแรมอยู่ที่กำแพงเพชรด้วยตอนนั้นก็ไหวเหมือนกันทุกคนในยุคกรุงศรีอยุธยา นี่จะออกมาจะเจอถนน นะครับ วัดเขาแก้วเลี้ยวขวาก็เข้าเมือง วัดเขาแก้วก็เลี้ยวซ้ายวัดท่าศาลาก็ไปไปอีกหน่อย นะฮะเห็นไหมบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะทุกคนแล้วก็ตั้งประเสริฐโอชาอยู่ตรงนี้ไป บ้านหมอนอิง Morning Home นี่ที่เดียวกันนะจ๊ะเรียกให้ถูก เห็นไหม ดอกบัว กอเดิมกอเดิมนี่ฮะ Morning Home สามแยกไฟแดงจำได้ใช่ไหม อ่าเดินมาจากตรงนั้นก็ จากสามแยกเลยเนาะมันจะขึ้นว่าประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรทุกคนนี่ฮะตั้งประเสริฐโอชาทุกคนจะเห็นชัดเลยว่าสะดวก